มาถึงสัปดาห์สำคัญที่สุดของ True Bangkok United ในฤดูกาลนี้แล้วครับ รายการ True BUFC TV สัปดาห์นี้ จะพาทุกท่านไปชมบทสัมภาษณ์พิเศษ ของโค้ชแบนทศตวรรณศรีปาน พี่ใหม่พานุพงษ์วงศา ปก ปกเก้าอนันต์ และเอเวอร์ตันกอนคาเวส พูดคุยถึงเกมรอบชิงชนะเลิศช้าง เอฟ เอ คัพที่จะพบกับ ดี พี กาญจนบุรี เอฟ ซี การเดินทางครั้งประวัติศาสตร์ของเราอย่าพลาดชมกันนะครับ
Day of the final, just go inside the pitch and do our best.
จะทำให้ performance ของตัวเองออกมาในนัดนั้นให้ได้มากที่สุด
คิดว่าแมตช์นี้จะเป็นแมตช์ที่เราจะปลดปล่อย เราจะทำให้แฟนทรูแบงค็อกทุกคนมีความสุขในนัดชิงให้ได้
เขาสู้จนนาทีสุดท้าย แฟนคลับเอ่ยคนในทรูคนใน ซี พี ทุกคนอยากเห็นอยู่แล้วได้แชมป์